ป่านแก้วอ่ะมีเมนูเด็ดมาแนะนำด้วยนะคะ
อะไรเหรอ
ลาบเลือดค่ะ ก้อยดิบ ยำเนื้อสดค่ะ ไม่อยากกินอะไรเลยเหรอคะงั้นเดี๋ยวไปเช็ดตัวค่ะ
นี่มิกหายไปตั้งนานเนี่ย
หรือว่าพี่ป่านแก้วจกตับไม่กินไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
มิก
เฮ้ยแป๊ะนี่แกไปเช็ดตัวมาหรือว่าโดนลุมโซมมาเนี่ย
มิกไม่เหลืออะไรแล้ว
เฮ้ย มิกป่านแก้วทำอะไรมิกเนี่ย
พี่ป่านแก้ว เช็ดตัวให้มิกหมดทุกซอกทุกมุมเลย
เฮ้ยโอ้ยขนลุกขนลุกเฮ้ย
คนต่อไปใครคะ ไม่ต้องแย่งกันค่ะเอาคนที่ป่วยหนักสุดค่ะ
ไอพี่ออโต้ครับพี่ออโต้ป่วยหนักสุดเลย
เอา ฉันแค่ไอนิดหน่อยพ่อเลยป่วยหนักสุดเลยเนี่ยพ่อ
เฮ้ยฉันไม่ได้ป่วยฉันหายแล้วฉันกินยาแล้วคนที่ป่วยหนักสุดเนี่ยไอ้ลิงเลย
อ้าว ลิงเช็ดตัวแล้วลิงหายแล้วคนที่ป่วยหนักสุดอะพี่รักเลย
อ้าว
ค่ะคุณรัก
โอ้ยเดี๋ยวป่านแก้วพี่ว่านะไม่ต้องเช็ดตัวหรอกคือพวกเราป่วยกันไม่เยอะเดี๋ยวหาอะไรร้อนๆทานก็จะดีขึ้นแล้วล่ะ
ใช่ไหมใช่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 
แล้วทำไมคุณรักไม่บอกตั้งแต่แรกนะคะป่านแก้วจะได้ให้ไปหาซื้อของมาให้กิน
หาอะไรกินดีกว่า
แล้วทำไมมิกต้องโดนอยู่คนเดียวด้วยครับเนี่ยทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้
ขึ้นชู
เดี๋ยวป่านแก้วอ่ะไปซื้อของมาให้กินนะคะ ป่านแก้วอ่ะมีเมนูเด็ดมาแนะนำด้วยนะคะ
อะไรเหรอ
ลาบเลือดค่ะ ก้อยดิบ ยำเนื้อสดค่ะ ไม่อยากกินอะไรเลยเหรอคะงั้นเดี๋ยวไปเช็ดตัวค่ะ
ได้ เดี๋ยวป่านแก้วกินดีกว่าจ้ะแต่ว่าฟังเมนูแล้วมันดูไม่ใช่อาหารคนป่วยเลยอ่ะ
ป่านแก้วอยากกินนะคะ กินแล้วน้ำลายไหลป่านแก้วขอไปซื้อก่อนนะคะ
ไปเลยครับไปเลย
เฮ้ยพวกเราเอาไงดีอะ
ลูกน้องน่ารักน่ารักไล่ไปเลยครับ
โอ้ยจะไล่ยังไงล่ะครับมิกเขาอุตส่าห์หวังดีมาช่วยดูแลพวกเรานะ
โอ้โหแล้วเกิดมันหิวขึ้นมาแล้วจกตับพวกเรากินแล้วเราทำไงอะ
นี่ถ้าเกิดไล่ตรงๆไม่ไปเนี่ยอย่างนี้ต้องมีตัวล่อช่วยหน่อยนะ
ไม่เอายังไงฉันก็ไม่เอาแกให้ฉันไปเป็นตัวล่อนะป่านแก้วฉันไม่ทำ
โถ่ไอ้ตุ้ยแกก็ช่วยพวกฉันหน่อยดิชวนป่านแก้วไปเที่ยวไหนก็ได้ไม่งั้นพวกฉันนี่แย่เลยนะ
ไม่ผมไม่อยากอยู่กับนางป่านแก้วลำพัง2 ต่อ 2
โอ้ยพี่ตุ้ยเป็นผัวเมียกันจะเขินทำไมเนี่ย
ฉันไม่ได้เขินเว้ยแต่ฉันรังเกียจเข้าใจไหม และอีกอย่างนะแกอย่าพูดคำว่าผัวเมียได้ไหมมันสะเทือนใจ
โอ้ยนี่ขอโทษ
ไม่เอา
ตุ้ยโถ่นิดเดียวแกก็แก้ปัญหาหน่อยสิ
ป่านแก้วมาแล้วค่ะ เอ้าคุณตุ้ย ป่านแก้วกำลังคิดถึงอยู่พอดีเลยค่ะมาค่ะให้ป่านแก้วหอมที
เฮ้ยนี่พี่ป่านแก้วตะเกียบพี่ตุ้ยบ่นว่าหิวอ่ะพาไปกินลาบเลือดกัน2 ต่อ 2ที่บ้านสิ
ใช่ โอ๊ยไป
พี่ตุ้ย
หยุดหยุดหยุดอย่านะเว้ยอย่า ฉันแข็งแรงดีดูแน่ พวกที่ป่วยคือพวกฝั่งนู้นป่านแก้วแกต้องดูแลคนเหล่านั้นนู่นไปดูแลเขาฉันกลับบ้านละ
พี่ตุ้ยเดี๋ยวก่อน นี่เดี๋ยวก่อนนี่พี่ตุ้ยพวกลิงเนี่ยสบายดีแล้วแข็งแรงดีแล้วแต่ตะกี้พี่ตุ้ยตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยบ่นว่าปวดก้าวปวดก้าวไม่ใช่หรอใช่ไหมทุกคน
ใช่ เกาอะไรเกาอะไรเดินเข้ามาได้ดูขาได้ยกเกาตรงไหนแข็งแรงนี่นี่เห็นไหม
นั่นแน่คุณตุ้ยอ่ะไม่สบายแน่เลยค่ะไปค่ะเดี๋ยวป่านแก้วไปเช็ดตัวให้ที่ห้อง
แค่ฝุ่นเฉยๆเฮ้ย
2 ทีแล้วนะคะ
ก็คงมีคนคิดถึงละมั้ง
3 ทีแล้วนะคะ
สงสัยมีคนด่าแน่ๆเลยอ่ะ
4 ทีแล้วค่ะป่านแก้วว่าป่วยค่ะไปค่ะเราไปเช็ดตัวกันนะคะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะคุณตุ้ยคะป่านแก้วจะเช็ดตัวให้ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ
ไม่เอาไม่ไป
ไม่ไปใช่ไหมคะป่านแก้วจะฟ้องเตี่ยนะคะ
ไปก็ได้
The One Enterprise
นี่พวกเรากำลังจะเข้าตลาดหุ้น
ธุรกิจบันเทิงของมหาชน
Content Creator ระดับแนวหน้าที่ผนึกกำลังรวมกัน
ครอบคลุมธุรกิจสื่อและความบันเทิงแบบครบวงจร
วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเชิญคุณร่วมเดินทางไปกับเรา
ก้าวไปด้วยกันนะครับ
The One Enterprise จำกัดมหาชน พร้อมให้คุณมาร่วมเติบโตไปกับเรา
มีใครให้มากกว่าเราอีกไหมเพราะทุกอย่างเราทำด้วยใจจบครบที่เดียวเราไม่เหมือนใคร Content Creator แถวหน้าของเมืองไทยคือ The One Enterprise คือ The One Enterprise คือ The One Enterprise.